นิดหนึ่งน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนศิริพรระยองวันนี้ต้องขออนุญาตต้องเปิดแมสค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าทุกคนผ่านการตรวจวัดไข้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะจริงๆต้องมีเก้าอี้หนึ่งตัวนะอ่ะนั่งก่อนทักทายสวัสดีเชิญชวนค่ะ วันนี้ยกเวทีให้ป้าปูเป็นแค่เทรนเนอร์ค่ะป้าปูเป็นแค่เทรนเนอร์ในการสอนน้องๆเราเรียนคลาสการพูดแท็กติกเราบอกเรียบร้อยอ่ะทำหน้าที่บทบาทได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสกุลรัตน์สองศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะ
ค่ะ น้องแพรวอยู่ชั้น อะไรคะโรงเรียนอะไรคะ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โรงเรียนศิริพรระยองค่ะ
ค่ะเราเรียนคลาสการพูดมาแล้วเนาะที่เป็นภาคทฤษฎีตอนนี้เรากำลังลงสนามจริงของภาคปฏิบัติผ่านสถานีเมาซี่ออนไลน์ไลฟ์สดผ่าน Fresh DJPAPOO ไปก่อนนะคะเอาล่ะวันนี้คลาสการพูดที่น้องพลอยเรียนมาจะได้ลงสนามจริงแล้ว ทำหน้าที่บทบาทผู้สื่อข่าวเยาวชนสื่อสารมวลชนเยาวชนที่กำลังรณรงค์ในเรื่องราวของการเลือกตั้งค่ะ
วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีค่ะ การเลือกตั้งที่ จะเริ่มขึ้นนี้ เราจะเริ่มเลือกตั้งกันตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ปีพ.ศ. 2564 ค่ะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตติสิงห์บุตรชื่อเล่นชื่อปังปอนครับมาจากโรงเรียนศิริพรระยองครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภพพรนันทโชติชื่อเล่นชื่อรักคุณมาจากโรงเรียนศิริพรระยองครับ
ครับวันนี้เรามาเพื่อสิ่งใดครับ
เพื่อมารณรงค์การเลือกตั้งครับท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วการเลือกตั้งท้องถิ่นสำคัญยังไง
ก็ การเลือกตั้งท้องถิ่นสำคัญก็คือ ถ้าเราเลือกคนที่เราต้องการนะครับ แบบว่า คนดีๆอะครับ เราก็จะได้แบบ คนที่เราต้องการมาเป็น คนบริหารท้องถิ่นของเราครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยเลือกคนที่เราชอบหรือว่าคนที่เราต้องการให้มาบริหารครับก็ จะทำให้บ้านเมืองหรือที่เรา อยู่นะครับอาจจะ <laughs> ดีขึ้นบ้างครับมีคนมาบริหารครับ
ค่ะเออใช่ไหมเราก็อยากได้คนดีคนมีความสามารถเข้าช่วยมาช่วยบริหารท้องถิ่นให้กับเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสทวันที่ 28 มีนาคมนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนชยาพรหมสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้ำอิง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนศิริพรระยองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติการพิมพ์จันทร์ชื่อเล่นชื่อแบม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียนศิริพรระยองค่ะ
เราอยากจะให้ทุกคนไปช่วยกันรณรงค์เลือกตั้งวันที่ 28 มีนาที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อเลือกนายก เทศบาล ของจังหวัดของ
ค่ะ เราจะเลือกนายกเทศบาลใช่ไหมคะ
บาลใช่ค่ะ เป็น
เขาเรียกว่านายกเทศมนตรี
ของบ้านเมือง
และก็กลุ่มคนที่ทำงานร่วมกับท่านนายกเทศมนตรีนั้น เราก็จะเรียกว่าสท ใช่ไหมคะคือสมาชิกสภาเทศบาล
ในวันที่ 28 มีนา 2564 ค่ะ เวลาตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงค่ะ
ค่ะจ้ะอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันใช่ไหม
คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ 1 ต้องมีสัญชาติไทยแต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการเปลี่ยนแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีค่ะ 2 มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง 3 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง 4 คุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด
ค่ะเห็นนะนี่คือคุณสมบัติของผู้ที่จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าใครย้ายทะเบียนบ้านมาวันนี้แล้วจะไปเลือกได้ไม่ได้นะคะต้องมีการกลั่นกรองระดับหนึ่งด้วยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คร่าวๆนะคะที่น้องๆกำลังทำหน้าที่สื่อสารมวลชนให้กับเราค่ะ 28 มีนาคมนี้อย่าลืม
ไป
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ ขอบคุณค่ะ